สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะเว็บเตอร์จากเพจ Wrestling of Saber อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ครับอยู่กันในรายการสรุปข่าวมวยปล้ำอีกแล้วนะครับผม ก็ หลังจากที่มีคลิปออกไป 2-3 คลิปก็มี กระแสตอบรับที่ดีมากนะครับผมก็ ดีใจนะครับที่ทุกคนชอบนะครับผมแล้วผมก็จะพยายามหาเวลาเพื่อจะมาผลิตคลิปอัปเดตข่าวมวยปล้ำญี่ปุ่นนะเผื่อท่านใดสนใจก็อาจจะมองคลิปนี้เป็นทางเลือกนะครับผมก็ มาครับเราเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับโดยข่าวแรกนี้เราอยู่กันที่สมาคม เกรซเหมือนเดิมนะผมก็ หลังจากที่มีประกาศออกมานะผมว่า นากาจิมะเขาไม่เชิงว่าประกาศแต่เป็นการปรากฏตัวนะผมว่านากาจิมะจะมาปล้ำที่เกรซ ก็ มีกระแสฮือฮามากมายนะเพราะว่าก่อนนากาจิมะจะมาเกรซก็มี ข่าวที่หลุดว่าเขาจะไป AEW ไป WWE หรือไป NJP ครับสรุปแล้วนากาจิมะเลือกมาเกรดนะผมอย่างที่ผมเคยอธิบายไปเมื่อคลิปก่อนๆนะผมแล้วก็ที่เขาเสียแชมป์นะผมล่าสุดก็มีประกาศออกมาแล้วนะผมในเดือน 7 วันที่ 1 นะผมก็เป็นอีเวนต์เดียวกับโคตะอิบูชิปั้ม5นาทีนะผมก็ นากาจิมะนะผมจะขึ้น ปั้มกับ ทานากะโนอิริอิโตะนะผมซึ่งจะเป็นการชิงแชมป์ Limited UWF นะครับผมซึ่ง สำหรับเนื้อเรื่องก็คือฟูจิตะจูเนียร์ไฮยาโตะต้องเข้ารักษาตัวด่วนนะผมเลยทำให้ต้องสละแชมป์นะครับผมและทานากะโนอิริ ถือว่าเป็นแชมป์คนแรกนะครับผมก็เลยต้องขึ้นปั้มกับนากาจิมะนะครับผมก็ จะเป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับผม ก็สำหรับ UWF กับนากาจิมะผมว่าการปั้มไม่ต้องมีอะไรที่น่าจะเป็นห่วงนะเพราะว่านากาจิมะก็ปั้มสไตล์นี้แล้วนะครับผมแล้วก่อนออกจาก All Japan เขาจะเป็นสไตล์แบบ strong style หน่อยๆนะครับผม ก็ดูทรงแล้วนากาจิมะก็น่าจะได้เป็นแชมป์ Limited UWF คนใหม่อย่างแน่นอนนะครับผม ก็ถ้าไม่ดิฟอะไรมากหรือถ้าเกตต้องการจะปั้นโนอิริจริงนะครับผมแต่จริงๆแล้วโนอิริก็ไม่สมควรที่ต้องได้แล้วก็ได้นะครับผมเพราะว่า เขาเคยเป็นแชมป์คนแรกไปแล้วนะครับผม ก็ ต่อมานะครับผม ก็อยู่ที่เกตเหมือนเดิมนะผมแต่เป็นการประกาศ ออกจากค่ายนะครับผมหรือว่าหมดสัญญาของมายะฟูคาดะนะครับผมก็ จะโดยมีประกาศจากทางเกตนะครับผมว่ามายะฟูคาดะจะออกจากค่ายในวันที่7ในวันที่1เดือนที่7นะครับผมขออภัยครับผม ก็มายะฟุคาดะถือว่าเป็น นักมวยปล้ำหญิงที่ มีแววที่ดีนะครับผมเพราะว่าเกสจับไปปล้ำ UWF กับฮิคารุชิดะนะครับผมแต่ว่าเป็น tag team คู่กับ ชิดะเจอกับโทโมกะทั้งสองพี่น้องนะครับผมแล้วก็ จับไปต่อย MMA บ้างแล้วก็จับไปต่อยคิกบ็อกซิ่งบ้างในเกตนะครับผม และอย่างล่าสุดก็คือผลงาน Bloodsport ที่ เจ้าตัวนั้นไปปล้ำกับโคนามินะผมก็ใน Bloodsport ก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับผมว่าอยากเห็น มายะฟุกุดะมา นี่อเมริกาหรือว่าในตามเว็บบอร์ดต่างๆก็เลือนว่าไม่สตาร์ดอมก็มาริโกนะผมที่จะเป็นค่ายต่อไปของมายะฟุกุดะนะผมแล้วก็ สำหรับ ทุกคนนะครับผมที่ฟังแล้วหรือว่าเคยดูมายะฟุกุดะปล้ำแล้วคิดว่าระหว่างมาริโกกับสตาร์ดอมเพื่อนๆอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ผมส่วนตัวแล้วผม มี2ทางเลือกนะครับผมถ้าจะ เน้นความเป็นค่ายใหญ่นะครับผม <coughs> ก็น่าจะต้องไปสตาร์ดอมนะผมแต่ว่าถ้าเน้นแบบว่า อยากไปเริ่มต้นใหม่พร้อมกับเพื่อนๆอีกหลายคนนะผม ก็ต้องไปมาริโกนะผมเพราะว่าถ้าดูทรงแล้วถ้ามายะฟุคาดะไปสตาร์ดอมก็ไม่พ้นกอสอายแน่นอนนะเพราะว่าสไตล์ทุกอย่างเข้าหมดนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าสำหรับเกสนะครับผมว่าจะได้เสียนักมวยปล้ำหญิงไง แต่ก็ ถือว่าเป็นการเคารพของเจ้าตัวแล้วก็ทางค่ายนะผมที่จะเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาแล้วก็ให้นักมวยปล้ำนั้นได้ไปโลดแล่นอยู่ที่อื่นนะครับผม ต่อมานะผมก็จะเป็นการอัปเดตข่าวเพิ่มในค่ายนะครับผมนั่นคือนี่ครับผม All Japan นะครับผม <coughs> ก็มีประกาศนะครับผมก็ไม่เชิงประกาศก็คือเป็นการปล้ำ tag team นะครับผมก็เป็นทีมอนาคตใหม่นะครับผมก็คือ เอลสปีดานะครับผมนำโดยยูมะอันไซนะครับผม แล้วก็ไลซิ่งไฮอาโตะก็คือคนที่ถือแชมป์ก็คือคนที่ถือแชมป์ Triple Crown ก็คือยูมะอันไซส่วนคนที่ถือแชมป์ junior คือไลซิ่งไฮอาโตะนะครับผม และคนที่นั่งอยู่ก็เป็นเรียวสเกะฮอนดากับ อาเบะนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ดีนะผมว่าทุกคน3คนนั้นถือว่ามี potential ที่ดีนะผม เรียวสเกะฮอนดานี่เขาก็เคยปล้ำชิงแชมป์ว่างตอนที่เจคลีสละแชมป์กับ เคนโตะนะครับผมส่วนยูมะอันไซนี่เป็น super rookie นะครับผมส่วนไฮยาโตะนี่ จากคนที่เคยแต่งชุดเป็น หุ่นยนต์น่ะก็ up ตัวเองขึ้นมาหลังจากจบอีเวนต์ All Together รอบแรกนะครับผม ก็ทำให้เจ้าตัวนั้นแบบว่าได้ build character ใหม่แล้วทำให้คนญี่ปุ่นซื้อแล้วตอนนี้ค่ายก็ดันเรียบร้อยนะครับผมส่วนคนนึงนะผมเป็นเด็กปั้นจากจัดแท็บเอานะครับผมเพิ่งมา แต่ว่าดู look ดูอะไรแล้วเขาน่าจะให้เป็นโอคาดะของที่นี่นะผมแต่ว่า โอคาดะในที่นี้คือสไตล์การแต่งตัวนะผมแต่สไตล์การปล้ำถือว่าโอเคนะผมถือว่าใช้ได้นะผมสำหรับใครที่ อยากดู All Japan นะครับผมก็นี่นะครับทีมเอลสปีดานะครับผม ก็เป็นทีม อนาคตของค่ายนะผมก็ติดตามก็ได้นะผมแล้วก็ อัปเดตนะผมก็นี่นะผม ก็หลังจาก จบไปนะผมก็ All Japan ในเมื่อวันก่อนที่ผ่านมานะผมก็ยูมะอันไซนะผมขึ้นป้องกันแชมป์กับ ฮิเดกิซูซูกินะผมแล้วก็สามารถเอาชนะไปนะผมโดยเจ้าตัวนั้นประกาศว่าใครจะเป็นผู้ท้าชิงของเขาทุกคนต่อไปนั่นคือซูวาม่านะผมก็แมตช์ กับ ฮิเดกินี่ถือว่าสุดยอดมากนะผมก็พอดูได้นะครับผมถ้าใครอยากจะเปิดใจดูก็แนะนำนะครับผมแต่ว่ายูมะอันไซนี่ผมแนะนำ แมตช์ที่เจอนากาจิมะหรือว่าแมตช์ที่เจอกับ ไคโตะคิโยมิยะถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีนะครับผมก็อยากแนะนำให้ไปดูครับผมโดย นะครับผม โดยซูวาม่านะครับผมก็จะได้เจอกับยูมะอันไซในวันที่ 13 เดือนหน้านะครับผมก็ ติดตามกันได้นะผมแล้วก็นี่นะผมก็ประกาศ ต่อเลยนะผมก็ชิงแชมป์จูเนียร์นะผมก็ไลซิ่งฮาโตะจะเจอกับ ดานุกิโดยนะผมโดยเป็นการป้องกันแชมป์ จูเนียร์ของเส้น All Japan นะครับผม ก็2คู่นี้นะผมวันที่13นะครับผมก็ สำหรับเพื่อนๆนะผม วันที่13นี่ผมจะบอกเลยว่ามวยปล้ำแม่งตีกันยับมากนะครับผมก็ ค่ายแรกคือมาริโกครับผมก็จะมีคู่สำคัญก็คือ อิโยชิไลนะครับผมจะเจอกับยูตามิฮายาชิตะ ส่วนโนอานะครับผมก็จะจัดในวันเดียวกันนั่นก็คือแมตช์ระหว่าง AJ Styles นะครับผมเจอมารุฟุจิใน Destination นะครับผมแล้วก็ All Japan นะครับผมก็จะมียูมะอันไซเจอซูวาม่าแล้วก็ ดานุกิโดยเจอกับไลซิ่งฮายาโตะนะครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากติดตาม All Japan ก็ติดตามได้นะครับผมก็ เป็นค่ายอีกทางเลือกอีกค่ายหนึ่งนะครับผม ต่อมานะผม เราข้ามไปอเมริกานะผมนั่นก็คือนี่ครับผม Major League Soccer นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Major League Wrestling นะครับผมแหมเราไปลีกบอลแล้วก็ ประกาศเลยนะครับผมก็ X นะครับผมสำหรับ Opera ครับนะครับผมรอบหนึ่งครับผมจะเป็นเคนตะเจอกับบ๊อบบี้ฟิชนะครับก็จะมีเป็น X นะครับที่ประกาศมาในโชว์ของ Major League นะครับผม หรือว่า MLW นะครับผมก็ประกาศมานะว่าเคนตะจะขึ้นปล้ำกับบ๊อบบี้ฟิชนะครับผม ก็ต่อมานะครับผมนี่ครับผม โบเล็กกับ TJP เขารอบต่อไปนะครับผมก็ อันนี้คือตามคาดนะผมไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากนะครับผมก็ โบเล็กเนี่ยจะต้องไปเจองานยากนะครับผมก็คือเจอธนาชิส่วน TJP ต้องไปเจอไทชินะครับผม ก็ผมดูทรงแล้วก็ โบเล็กเนี่ยถ้ามันอยู่ที่ค่ายเลยว่าเขาต้องการให้ธนาเข้าหรือเขาต้องการปั้นโบเล็กขึ้นมาครับผม ก็โบเล็กก็ อย่างแรกเลยคือเขา เอาชนะ ยาโนะโทรุไปได้นะครับผม ก็ทำให้ปีนี้ โทรุยาโนะก็จะไม่ได้ปล้ำนะครับผมหลังจากที่อยู่เป็นสีสันของ G1 อย่างยาวนานนะครับผม ส่วน TJP ครับ ก็ เข้ามาในรอบ Play Off นะครับผมก็เพื่อที่จะเข้าเป็น Empire นะครับผมคนที่ 4 นะครับผมที่จะได้เป็น คนที่ได้เข้าไปปล้ำ G1 นะครับผมแต่ผมคิดว่า TJP ตอนนี้ยังไม่ค่อยที่จะแบบว่า ในสำหรับตัวผมนะผมคิดว่า TJP ยังแบบว่ายังเป็นกัปตันของให้ Empire ไม่ได้นะครับผม เพราะหนึ่งเลยคือก่อนที่ออสเพย์จะได้เข้า G1 เลยเนี่ยออสเพย์ชนะตั้ง Best of แล้วก็ถือแชมป์ Junior เข้าแต่ TJP คือแม่งไม่ได้มีอะไรเลย ถ้าพูดกันตามตรงๆนะครับ ส่วน เรื่องที่จะเป็นกัปตันได้หรือไม่ก็ตรงนี้ต้อง TJP ต้องการพิสูจน์นะครับผมเขาเลยต้องการเข้าทัวร์นาเมนต์ G1 นะครับผม ก็เขาจะเข้าไปเจอกับไทชินะครับผม โอ้แต่ผมดูแล้วว่าแม่งยังไงก็ น่าโดนไทชินั่นแหละ ส่วน โบเลตนี่ก็ น่าจะลุ้นกับธนาได้อยู่นะครับผมเพราะว่าใครต้องการดันเหมือนกันและตอนนี้นะผมเขาก็ประกาศเลยว่าเขาไม่ใช่ยังไลออนตั้งแต่ตอนที่เขาได้แชมป์ Never Six Man Tag เลยนะครับผม ก็ตอนจบของ แมตช์ที่เขาเสียแชมป์ก็มีการจะเดินไปจับมือกับโยตาซึจินะครับผมซึ่ง อาจจะพลิกล็อกก็ได้นะครับผมเพราะว่า NJP ชอบเล่าเรื่องสไตล์นี้หรือว่าอาจจะไม่พลิกก็ได้นะผมเพราะว่าเป็นมาได้แบบ 50-50 เลยสำหรับโบเลตส่วนอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกใช้ธนาต่อไปหรือว่าเขาต้องการที่จะ ไม่เอาแล้ว เราปีนี้เราไม่มีโอคาดะเราไม่มีออสเพย์เราไม่มีซูเปอร์สตาร์แต่เราต้องการ push อย่างโบเลตขึ้นมาอยู่ที่ NJP แล้วว่าเขาจะเลือกอะไรนะครับผม ก็ สำหรับข่าวนี้นะผมก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้ามีข้อมูลติตรงไหนผิดพลาดไปหรือว่าพูดอะไรที่มันผิดไปในคลิปนี้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมก็ ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่อง WefsterEXE ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมกดไลค์เพจ Wrestling of Saber ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดการลงคลิปและก็ข่าวสารถ้าวันไหนผมดูก็อาจจะมีอัปเดตผลนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปตัวต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ